นี่พามาดู Sportster S นะคะ ตอนนี้มีให้เลือกถึง 2 คันเลยทีเดียว คันนี้นะคะจะเป็นรถปี 2022 ราคาขายอยู่ที่ 469,000 บาท เลขไมล์แค่1,000 โลเท่านั้นนะคะ ได้ท่อฟ้าลั่นด้วยค่ะ ส่วนคันที่ 2 นะคะ จะเป็นรถปี 2022 นะคะ เลขไมล์ 7,100 โล ราคา 449,000 บาทนะคะ ตอนนี้มีให้เลือกถึง 2 คันเลยค่ะ สีเขียวเหนียวซับ ใครชอบคันไหนทักไลน์มาได้เลยเดี๋ยวลองมาฟังเสียงท่อแต่งคันนี้ดูนะคะ นี่คันนี้บอกได้คำเดียวว่าใครได้ไปคุ้มมากๆเลยนะคะ รถสวยมาก นี่ เดี๋ยวลองสตาร์ทให้เดี๋ยวลองฟังเสียงกันดูค่ะ ไมล์1,000 โลค่ะ สวยมากๆสำหรับส่วนสูงของแป้งนะคะ สูงที่ 158 เซนติเมตรค่ะ คร่อมรุ่นนี้ได้ประมาณนี้นะคะ ส่วนน้ำหนักนะคะ แป้งรู้สึกว่าหนักนิดนึงนะคะ แต่ด้วย balance ที่ดีของตัวรถนะคะ ก็คร่อมได้เลย ลูกค้าท่านไหนนะคะ ไม่มั่นใจเรื่องส่วนสูง เราเอาส่วนสูงแป้งไปเปรียบเทียบดูได้เลยนะคะ